Puis au rond-point, prenez la
Ah ok, ok, ok. Mais donc
เราเข้ามาข้างใน มีเกมมีอะไรนะคะ อุ้ยอยากเล่นพูลจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโยนโบลิ่งนะคะ แล้วก็นั่งกินที่นั่งดื่มนะจ๊ะคือดีมากค่ะ นี่นะคะเราก็มากรอกชื่อตรงนี้นะคะ password อีเมลอะไรก็ว่าไป ถ่ายรูปนะคะตุ๊กตานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือดีมากจ้า โบลิ่งนะคะ นี่
Alors attendez,
ถ่ายรูปงานอย่างนี้ โบลิ่งนะคะ โยนโบลิ่งนะจ๊ะ นี่ทางเข้าโบลิ่งนะคะ เราทำการ์ดเสร็จแล้วนะคะ
Bonjour. Ah ok.
Vous avez tous un gilet et en fait, c'est ça, et
Oh.
คือ ดีจ้า
tout se passe dans l'avion juste ici.
Ah mais chaud. Ah ok, d'accord. Ouais, donc ça va. Il y a une zone magnifique.
Ça va.
นี่
Il y a une zone.
Ça va, il y a de quoi faire.
Et il y a une limite de personnes à entrer.
6 personnes max.
Et donc tout le monde tue tout le monde.
คือสวย มาก
Alors, soit on fait un gros chacun pour soi, mais à 26, c'est trop compliqué.
Ouais.
Parce que, en fait, c'est comme ça, c'est que je fais des deux équipes.
D'accord.
ไม่ถ่าย
De toute façon, ouais, c'est mieux de venir à plusieurs, mais de toute façon, en général, je remplis mes sessions avec du coup, les gens qui s'inscrivent.
Et ah, donc il faut réserver à l'avance.
Et en fait, vous allez en bas directement,
เคยเล่นแล้ว เกมเนี้ย
อะไรอ่ะ
Ouais.
prenez votre
เป็นเกมอะไร
ยิงปืน
session, et puis au fur et à mesure, nous,
เออดีอ่ะ เนี่ย
on met du monde dessus. Au fur et à mesure de la journée, on met du monde
เป็น ห้อง
Ah, donc tu peux arriver
dessus. Donc
คืออยากมีห้อง เนี้ย
je sais pas, l'après-midi et venir
เป็น
voilà, et puis
directement, quoi.
ouais, voilà, c'est ça.
Pas besoin d'être ici.
เฮ้ยเขาใส่เสื้อสีขาว สวย
Non, du tout, du tout.
Ah, ok, ok.
มากเลยอ่ะ
Magnifique.
ชุดนี้สวย ไม่ถ่ายไหมเสื้อสีขาวสวย
Dépend de combien vous avez dessus.
สีขาวเลยสีดำ
ร้าน โบลิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่น แล้วก็ สนุกอยู่ตรงนี้นะคะ เยอะมากจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นโรงหนังนะคะ นี่เป็นปาร์คใหญ่ เมื่อกี้เราออกมาจากตรงนู้น คือมันเดี๋ยวเราจะพาชมปาร์คนะคะ คือสวยมากอะ นี่นะคะ เหมือนยกห้างออกมาวางข้างนอก เหมือนไม่ต้องเดินห้างอะ เดินปาร์คเอา คนก็จะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหน้าไปใส่ตรงนี้ ตอนนั้นเรามามันปิดอะ ตอนนี้มันเปิดนะ คนเยอะอยู่ นี่ร้านไทยอยู่ตรงนี้เนี่ย คนเยอะมากเลยจ้า อาหารร้านไทยนะคะ ชื่อพัทยา ไทย สตรีทฟู้ดนะคะ เราก็จะมาดูว่ามีอะไรบ้าง
Loin de quoi, il y en a pas.
นี่นะคะ นี่เอว่า นี่นะคะ จะให้ดูราคา ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ พาชมปาร์ค ตรงนี้มันจะเป็นปาร์คแบบใหญ่มากนะคะ มีร้านอาหาร แล้วแต่เราจะกินร้านไหนนะคะ อันนี้ก็คือร้านไทยนะจ๊ะ นี่นะคะ เป้ถ่ายมากับป๊าดิ ไม่เป็นไร ดอกไม้สวยๆนะจ๊ะ พาชมบรรยากาศ นี่จ้า คือร้านอาหารมัน ไป ไกลตรงนู้นเลยอะ เพื่อนนะคะ
Jamais, si t'as jamais été.
Parce que demain, on a un bowling gratuit demain.
Ah bon?
เชอรี่
Pourquoi? Comment ça se fait?
Bah, quand tu
ร้านไทยพัทยานะคะ แล้วนั่งข้างนอกนะคะ นี่ผัดอย่างนี้นะคะ มาร้านไทยก็จะมีอาหารนี้ นี่นะคะ อาหาร บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศร้านอาหารไทยนะคะ พอเป็น บรรยากาศในร้านนะคะ นี่นะคะ แล้วตรงนี้เขาก็จะผัดอย่างนี้เลยจ้า แล้วก็จะมีนี่มาการอง
Merci beaucoup.
36 ยูโรนะคะ คือรกรักนะคะ
Et juste
อันนี้ คือข้าวผัด
un petit peu plus loin, il y en a un.
นี่ผัดไทยนะคะยำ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 
Mais va remanger après.
12 ยูโรเยอะมากเลยอ่ะ มันจะมีกุ้งด้วยนะมีกุ้งกับเนื้อจานนี้
Oui, c'est un.
ผัดไทย อร่อยมากค่ะเนี่ย
Taille.
มีกระเทียมเจียว
Tu vas plus marcher là.
โอ้ my god พริก1 ยูโรนะคะ
Si, justement.
ลง สามอัน
Je connais pas ces goûts-là, moi.
2 ยูโร
T'es.
Je crois que sinon on doit débarrasser.
Ouais, non, non.
มาการอง เอ๊ะ
Ouais, il y a une barquette de 12.
Mon gars, 220 CDI, élégance luxe, 3005, 200 000 km.
โอ้ยอิ่มพุงกลาง